จะได้คะแนนนี้ไปครองช่วงหน้ามาลุ้นผลกันครับ กลับเข้าสู่ศึกมายากลระหว่างคุณเท่งและคุณแจ๊สโชว์มายากลของใครจะเอาชนะใจกรรมการไปได้
แล้วมันต้องขายด้วย
มาลุ้นผลไปพร้อมๆกันเลยครับเอาละครับตอนนี้นะครับคณะกรรมการของเราคิดตัดสินใจได้แล้ว
ไม่ใช่ ทำไมมัน
หรือโพธิ์ดำสรุปสถานการณ์นิดนึงก่อน ตอนนี้นะฮะในแมตช์การแข่งขันนะทีมโพธิ์ดำนำโพธิ์แดงหนึ่งต่อศูนย์ถ้าโพธิ์แดงตีตื้นขึ้นมาได้เสมอนะฮะหนึ่งหนึ่งหรือทีมโพธิ์ดำเขาจะนำสองต่อศูนย์อยู่ที่คณะกรรมการของเราครับ โพธิ์แดงหรือโพธิ์ดำ
เม็ดห้าร้อย
คะแนนที่สำคัญนะฮะ
ต่อไป อะไรครับ
ฟ้า ฟ้าทลายโจร
ต่อไปเป็นฟ้าทะลายโจรนะครับ
ครับ
จำนวนหนึ่งเม็ด
นี่
ต่อไปเป็นยาอะไรครับ
หมดแล้ว
เอ่อ มันมีสี่ชนิดไม่ใช่เหรอครับ
อีก หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ หนึ่งสองสามสี่
กินกินแบบต่อเนื่อง
โอเค อันนี้กินทีเดียวหรือกินทีละเม็ดครับ
กินทีเดียวแบบต่อเนื่องเลย
อ่าโอเค อึ๊บ อึ๊บ สาม
มันไปไหนแล้ว
เอามันไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เอา เอาแล้ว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 มันไปไหนแล้วเม็ดหนึ่ง
มึงงงหมดแล้ว
เมื่อกี้หยิบสองเม็ดหรือเปล่าหรือมันร่วง
เมื่อกี้ผมกินเม็ดสีเหลืองเมื่อกี้
เหรอหยิบไปสองเม็ดหรือเปล่า อ้าว
เมื่อกี้พ่อได้ดูไหม
ดูสิครับ
ดู
ก็เห็นหยิบหยิบเห็นหยิบสามทีแล้วทำไมมันหายไปไหนเม็ดนึง
ดู
โอ้นี่คือมายากลนะครับมายากล โอเคครับบ๊ายบาย ตบมือให้ตัวเองด้วย
ไอ